เจอกับเสมอจันทร์อีกแล้วนะจ๊ะ เสมอจันทร์ก็เดินทาง มาเยี่ยมดูเต่าสมัยแต่ก่อนตอนที่ วังเต่าโบราณนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงเพิ่มเติม คล้ายๆว่าในการก่อสร้างหรือ ปรับปรุงสถานที่ การสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนี่แหละจ้าวัตถุนิยมนี่แหละจ้าแต่ก่อนก็ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าหวังว่าจะได้เป็นแหล่งการท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวแต่ว่าทุกวันนี้ก็มีสถานการณ์โควิดเข้ามา ก็จะต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เสมอจันทร์ไปไหนมาไหนก็ต้องพก ผ้าปิดจมูกนี่แหละจ้า <coughs> แล้วก็ดูสิ่งต่างๆ บริเวณรอบๆพร้อมกันได้เลยณบัดนี้ได้เลยจ้า การก่อสร้าง วัตถุนิยมนี่แหละจ้า อันนี้ก็ต้นไทร ใหญ่โตสวยงามเป็นร่มเงา อีสานบ้านเฮา นี่แหละจ้า เย็นสดชื่น ถึงแล้วจ้าปู่ใหญ่ย่าใหญ่เต่าทองคำเต่าเงินนี่แหละจ้าที่จริงก็เป็นการคล้ายๆว่า เต่าที่จะเป็นสีทองแบบนี้เลยหรือว่าสีเงินแบบนี้ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องความจริงนี่ก็ ไม่มีหรอกจ้าหรือว่าอาจจะมีก็ได้ละจ้าแต่ส่วนมากเสมอจันยังไม่เห็นแต่นี่ก็เป็นการสร้างแบบว่าคล้ายๆรูปเคารพรูปบูชาเป็นการดึงดูดของการท่องเที่ยวจ้าให้ถือว่ามีเงินมีทองนั่นแหละจ้าก็มี ท่านเจ้าพ่อ ที่ท่าน เป็นสิ่งบูชาไว้เป็นที่ระลึกในความทรงจำอดีตที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการปรุงแต่ง เรื่องราวต่างๆในหลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อผลประโยชน์และต่างๆนานานี่แหละจ้าแล้วก็ดูสิ่งแวดล้อมพร้อมๆกันไปเลยนะจ๊ะสถานการณ์โควิดเนี่ยแล้วก็มีที่คัดกรองแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านไปสถานที่แปลกใหม่คนเขาก็มองกันนะจ๊ะเหมือนกับแต่ก่อนเขาบอกว่า ตอนเดินทางมาบ้านนี้มีคนมารับเราก็แค่ญาติพี่น้องของเราใกล้ชิดแต่เดี๋ยวนี้ถ้าจะมานี่มีหลายๆท่านทั้งอสมแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างละมาจำนวนมากละจ้ะเพื่อจะแบบว่าเราปลอดภัยหรือเปล่ามาจากถิ่นอื่นหรือเปล่าและต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็จะมีการ คิดค้นยารักษาได้แล้วก็จะมีการหมุนเวียนไปโรคใหม่ๆมาเรื่อยๆนี่แหละจ้ะแต่ตอนนี้ยังเป็นในยุคของ covid -19 อยู่นะจ๊ะแล้วก็ป้องกันตัวทุกๆท่านทุกๆคนสำหรับคนที่ติดไปแล้วก็รับการรักษาสำหรับคนที่ยังไม่ติดก็ป้องกันนะจ๊ะ ดู สิ่ง สวยงามในการก่อสร้างอีกสิ่งหนึ่งนะจ๊ะใกล้ๆบ้านหมู่บ้านที่เสมอจันทร์พำนักอาศัยอยู่จ้า เต่าที่ว่า เต่าทองเต่าเงิน ปู่ใหญ่ย่าใหญ่ สถานที่ก่อสร้าง ต้นไทรร่มเย็นสบาย แล้วก็หนองน้ำนี่ก็มีการพัฒนามี กังหัน ตีน้ำให้เป็นฟองอากาศ นี่แหละจ้ะ แล้วก็มีสุนัขมานอนเย็นๆ สิ่งแวดล้อมดีๆจ้า ถ้ามีอาหารมาให้เต่าเต่าก็จะขึ้นมาให้เราเห็นเยอะมากมายเลยนะจ๊ะ ก็จะเป็นหัวเต่าโผล่ขึ้นมานิดๆนั่นแหละจ้ะ สิ่งปลูกสร้าง วัตถุนิยม วังเต่าโบราณ เขาจะพาไปเดินดูกำแพงเมขลารามสูรนะจ๊ะใกล้ๆกับวังเต่าโบราณนี่ละจ้า เมขลาลามาลำลอกแก้วลามาสูรเห็นแล้วควางควานออกไป ควางควานไปถูกอกน้ำตาไหลตกท่วมน้องปัตตภี นี่แหละจ้ะเมขลารามสูร เป็นเรื่องราว ในการเล่า สู่กันฟังแต่ละประเทศก็มีเรื่องราวต่างๆนานา จ้า นี่แหละจ้าเมขลาละมาลำลอกแก้วละมาสูนเห็นแล้วควางควานออกไป ควางควานไปถูกอกน้ำตาไหลตกท่วมน้องปัตตภี ก็เข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะจ๊ะเมขลารามสูร มันมีหลายแบบ นางมณีเมขลา รามสูร แล้วก็มีพญายักษ์ ถือ ดาบถือกงจักรนี่แหละจ้า อันนี้ก็จะเป็นนาง เมขลานะจ๊ะ ที่พูดให้ฟังตรงนี้ก็จะเป็นนางเมขลานี่ก็จะถือ หยิบ แก้ว ไว้ตรงนี้นะจ๊ะ เพื่อ ล้อเล่นกับรามสูร นี่แหละจ้ะ รามสูรก็ถือขวาน เมขลาลามาล่ำลอแก้ว นี่แหละจ้ะ เมขลาลามาล่ำลอแก้ว รามสูรเห็นแล้วก็คว้างขวานออกไป <laughs> นี่แหละจ้า เมขลา มือจีบ ถือเอาแก้ว มณีเจ็ดแสง <laughs> นี่แหละจ้าแก้วของมณีเมขลาเมขลาละมาล่ำหล่อแก้ว เมขลาละมาล่ำหล่อแก้วละมาสูนเห็นแล้ว คว้างขวานออกไป คว้างขวานไปถูกอก น้ำตาไหลตกท่วมนองปัตตภี ก็หมายความว่าฝนก็ตกลงมานะจ้าหล่นลงมาฝนก็ตกลง <laughs> จ้าแก้วมณีเมขลา ขวานรามสูรจ้า ก็สนุกสนานเรื่องราว นิทานพื้นบ้านหรือว่าเรื่องราววรรณคดีนี่แหละจ้าแล้วก็ไปดูที่เต่า วังโบราณได้เลยจ้า เมฆสารามสูร ก็ เป็นมิตรเป็นเพื่อนกันนะจ้า จากนี้ก็เดินทางไปที่ วังเต่าโบราณต่อเลยนะจ๊ะ